สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้เราก็สิเดินทางเข้าเมืองหรือว่าเข้าในตัวเมืองไกซอนเนาะพี่น้องเพื่อไปถามเบิ่งอ่าราคาเครื่องเล่นเด็กน้อยเนาะเพื่อที่จะซื้อมาให้โรงเรียนบ้านดงคันจ้องเนาะ
อืม
ซึ่งในคลิปนี้หรือว่าในทริปนี้ก็ครูสมางสิไปนำเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็สิเดินทางไปหาครูสมางเนาะไปหาเพิ่นเพิ่นสิขับรถให้เพราะว่าช่วงนี้ทริปนะ
บ่กล้าขับเข้าในเมือง
อันคือขับเข้าในเมืองนี่ท่านบ่เคยบ่เคยจักเทื่อแต่คิดว่าสิกล้าอยู่แต่ว่าช่วงนี้บ่อยากขับอันเองปานใดแหละ
หากในสวรรค์มันรถสิหลายกว่าอยู่บ้านนาก้อยนะ
ช่วงนี้อัน ขับรถตกคลองเนาะพี่น้องก็เลยแบบบ่อยากจะขับเองปานใดตำสัตว์ช่องเทื่อเนาะ
สัตว์ก็บ่ได้ใหญ่ดอกมีแต่มาบ่
<laughs> มา
เป็นรูปขากเลยครับ
เออเสางามเลยเนาะ
เธออยู่ที่ใดมาแต่โรงเรียนแล้วบ่จักโมงล่ะ
สองสองโมงยัง คือสำอางก็หาตัวอย่างนี่คือจะว่าคือจะบ่ได้เห็นโหลดบ่
ว่าได้สาเสร็จฮะ
ตอบ
ฮะ
บ่ได้ตอบ
ตอบ
ยังบ่มาบ่
ประจำโต
เออมันบ่ได้หมด
มาแล
ไป
เอ้อ
ว
เข้าในไป
น้องสายเข้านายสิจะเป็นเด็กนะ ตาย
ตู้บนเนียนได้ไอ้อ้าว
โชเฟอร์ขับรถเนาะพี่น้อง
จอดกันดูแป๊บหนึ่งให้ชัดตู้
สามแสน
สามแสนนี่ล่ะ
อ่ะโอ้ยลืม
เออ
ลืมเอาเงินแวให้แดง
พูนตู่เจ้านะ
บ่แม่นหลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านมาเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลักสามสิบห้าเนาะซึ่งยังเหลืออีกสามสิบห้ากิโลก็ถึงสิฮอดสะหวันนะเขต แต่ว่าตอนนี้เราสิแวะเฮ็ดกิจกรรมอยู่นี่ก่อนเนาะ
หาปิดปาก
นี่ก็เดินทางต่อแล้วเนาะพี่น้อง ขณะนี้เวลาสองโมงกว่าๆแล้วเนาะสองโมงแลงแล้ว
สบายดี
เอาบ่เห็น
เห็นแต่ตีน
บ่เอาอันนั้นเนาะบ่บ่ใส่
บ่เห็นหัว บ่เห็นหัวเห็นแต่ตีน
ตอนนี้เราเข้ามาฮอดในเมืองแล้วเนาะพี่น้อง ถ้าเข้าทางนี้ก็คือเข้าในเมืองเลยเนาะ แต่ว่ามาทางนี้ก็คือจะไปทางสนามบินเนาะพี่น้อง บ่อนขายอุปกรณ์เด็กลินจะไปทางนี้ใกล้เดินยนต์ไปหน่อยหนึ่งทางซ้ายมือจะเป็นโรงเรียนอนุบาลนะนะ มันจะมีบ่อนวางขายด้วยเนาะเพิ่นว่าซั่นโอ้ สวรรณเขต ยังบ่เคยขี่รถเข้ามาสวรรณเขตด้วยตัวเองเนาะพี่น้อง ทีนี้ก็ครูสมางแค่กันกับน้องชายน้องเคยก็ยังบ่ได้เข้ามาเนาะยังบ่ได้ขับ คุณสาสาลงไหนก็ได้คุณเลย
หมักแตงโม
ไกลสนามบินอยู่ไสล่ะสนามบิน
ยังบ่ได้ฮอด
อ่าเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หาดเนาะพี่น้องตอนนี้ยังบ่ฮอดหาดเทื่อตอนนี้เฮาก็เลาะถูกเส้นทางแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่ายังหาบ่อน
ว่า เดี๋ยวทางหน้าเดี๋ยวผมจะอนุบาล
ขายเครื่องเล่นบ่เห็นเนาะเพราะว่าคือข้อมูลที่ว่าเฮามานำหานี่ก็อาจารย์บ้านโพนเคาะเพิ่นแนะนำเนาะว่ามีขายอยู่ทางเส้น อา หนึ่ง เนาะแล้วก็เฮามาแต่ว่าเฮาบ่เห็นเลาะลงไปลงมาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งว่าสิเห็นบ่ตอนนี้ก็สามโมงปลายแล้วเนาะ มากลับเนาะพี่น้องไปกลับมื้อนี้แต่ว่าตอนนี้เรายังหาเครื่องเล่นบ่ได้เลยเบิ่งลุ้นไปอีกว่ามันสิเจออยู่บ่เนาะ
นี่อง ใช้โทรศัพท์ข่อยโทรศัพท์ข่อยเห็นบ่
เอออันน่ะขอถามแหน่แถวนี้มีบ่อนขายเครื่องเล่นเด็กน้อยบ่
กระเป๋า กระเป๋า
เครื่องหนีบเด็กน้อย
อันอันอุปกรณ์การเล่นอยู่โรงเรียนหั้นนะ
ลงไปในเมืองพู้นแหละ
อยู่บ่อนใด
เจ้าขี่สื่อลงนี่ก็สื่อลงไปเลย
ขี่ซื้อลงนี่เลย
ไฟแดงคันทบิดหมอนี่งอท่อนแยกเจ้าก็โง่ไปนี่
ฮอดฮอดไงข้างหน้านี่บ่
แม่น
แล้วซื้อลงไปเลย
ฮะ
แล้วซื้อลงไปเลย
แม่นสื่อฮอดมันสิมีไฟแดงวักที่หนึ่งแล้วเจ้าก็สื่อลงไปอีกมันสิมีไฟ
ถามเพิ่นดู
อ๋อไฟแดงบ่อนปั๊มน้ำมันน่ะบ่
แดงฝั่งที่สอง ปั๊มน้ำมันบ่บ่เห็นลงไปในมุ้ยปั๊มน้ำมัน
ดอง มึงเอาตัวนี้ก่อนนะเราบอกทางนี่
บ่ถามแล้วดูแต่เก่าเขาเจ้าว่าแถวนี้มันมีหั้นนะแถวใกล้ๆกับบ่อนนั้นรถดับเพลิงเขาเจ้าว่าอืม
ใกล้กับดับเพลิงเออมันบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะมีแต่โรงเรียนเขาเซาเลย
อ๋อ โอ
อ๋อแล้วเขาไป้ขายทางพุ่น
แม่นอยู่ในเมือง
อันบอกมาดูเส้นทางอะไรอยู่ไสก็
ฮะ
เส้นทางนะไปไปแยกหน้านี้เนาะนี่นี่เนาะ
แม่นแยกหน้านี่เด้อนี่บ่รถใหญ่งูกำลังโง่น่ะ
อ่า อ่าแล้วขี่ซื้อไปแล้ว
เจ้าก็สื่อลงไปเลย
จนฮอดไฟแดง
แม่นไฟแดงเทื่อที่หนึ่งเจ้าก็จอด
แล้วก็
แล้วสื่อลงไปอีกมีไฟแดงเทื่อที่สองแล้วเจ้าก็โง่อันโง่ขวา
อ่า ซื้อลงไปอีก งูครัวเนาะ
โง่ขวาสื่อไปเลย เจ้าก็ถามต่อไปก็ได้
โอเค
อันอยู่ไกลยังบ่
มันอยู่ประมาณหลักสองนี่แหละ
อยู่ลักซองดอง
โอ้ลักซองอยู่ในเมือง
แถวสโมสรขายของกิน
อ๋อโอเครู้แล้วคันแถวนะเออ
เออถูกแล้วบ่ อ่าขอบใจ
เบิ่งเอาเลขนำเราก่อนแป๊บหนึ่ง
เลขยัง
เนี่ย
อ่ะจังหน่อยเราไปเจออยู่พุ่นเนาะ
ห้าเก้าสองเจ็ด
บัดนี้หลังจากหูเส้นทางแล้วพี่น้องก็เดินทางต่อเนาะเมื่อกี้เฮาเลาะแล้วแต่ว่ายังบ่ฮอดหม้องหันนี่นี่เลี้ยวอยู่นี่ได้ดอก
เดี๋ยวนี้บ่บอกว่าใส่
บ่อนนี้ก็คือบ่อนเฮาเคยมาเอาลูกกบตอนนั้นที่ว่าพามัน เขาบอกว่าฮอดไฟแดงแล้วก็ซื้อไปเลย ใช่
ไม่ใช่แต่รถ แน่นอน
ตอนนี้ข้ามไฟแดงมาแล้วพี่น้อง
เป็นแค่ความฝัน
ยังอีกไฟแดงหนึ่ง ข้ามไฟแดงอีกเนาะ เลยจังไปครัวเนาะ
เอา ซื้อไปพู
ยังพัวผมว่าอันฮะ
อีตัว
ไฟแดงที่ซองแล้วเนาะพี่น้อง
พัสิมา
เมื่อกี้รถคันหนึ่ง
สิ่งเขาเป็น แมนบอลมูเลี้ยวบ่เลี้ยว
แซงแซงอยู่ไฟแดงทางสายเนาะ <laughs>
ทางครัว
เขากะหลังจากข้ามไฟแดงมาแล้วเขากะเลี้ยวขวามันเนาะพี่น้อง เอ้าบอลเส้นนี้บ่ดอง
หืม
เส้นนี้วะ
โอ้ยขายของกินสุก
ขายของกินสุกบอลนั่นน่ะ
หลักซอง
นี่เด้บอนขายของกินสุก
ไม่ใช่เลย
ที่แรกว่าคันมาขามไล่เขาก็นอน แต่ว่า ยัน กลับบ่ทันมื้ออื่นเขาได้ดอก เดี๋ยวแถวนี้ขายของกินสุก
สำอางมานำบ่เป็นหยัง
แต่ว่า
ใช่
มันสิอยู่บ่อนใด
อยู่บ่อนใด เด้ของกินสุกพุ่นน่ะ
เขาเลยจะว่า คือบ่มี
บ่เห็น
หรือว่าโควิดเขาเซาขายบ่ หรือว่าร้านขายเฟอร์นิเจอร์เมื่อกี้บ่ ก็บ่น่าจะแม่น
โอ้ย เดี๋ยวเขามาเลย
มันสิอยู่ไสอั่น
อยู่ไสกูสิไปนำล่ะโตมึง
ไปนำไส ตอนนี้เนาะพี่น้องหลังจากแบบเฮามาเลาะหาตามที่ ได้ข้อมูลมาเนาะเลาะหม้องหั้นหม้องนี้เกี่ยวไปเวียนมาสองสามรอบแล้ว ก็สิได้เดินทางกลับคืนเนาะ สรุปมื้อนี้
ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มเป็นวินเลยนะพี่น้องรอบเธอได้รอบเลยเนาะ
ซะ แม่น ตอนนี้
อ่านมาอีกแล้วรอบเก่า
รอบใหม่
จนดอนบ่เห็นหนทางค่ะ
รอบใหม่จั่งใดรอบเก่าจั่งใดรอบใหม่เนาะพี่น้อง บ่เห็น ผู้บอกก็คือว่ามั่นใจเอาแท้เอาว่าเนาะ
ถ้าคุณอยู่ข้างคุณสิ
ก็บ่มี ก็เดินทางกลับ สงสัยต้องได้สั่งมาแต่เวียงพู้นแหละคันอยู่เวียงนี่มีแต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิมีบ่ใน เฟซบุ๊ก แต่ว่าเคยเห็นที่ใส่ละบอนอันกายพุ่นไปเนาะ
เอาเฮาเอาเขาไปเลยเด้มันสิมีอิหยัง
เออบ่
ตัวพุ่นก็เขามาเลยบ่มี
เออ นั่นแหละเขาทางเมือเลย
มีแต่เรือนคน ไปเลาะแคมป์คลองพุ่นแหละสิไป
เลาะดูกระเทินเขามาสวรรค์แบบมาเลาะแคมคลองมันจะสิคือว่ามาสวรรค์บ่เห็นหนคลอง
มารอแต่ของกินนี่หอมเลยได้
โอ้มันสิข้ามทางเมือ
ว่า
ซึกหิวแล้วได้ติ คำก็สิเป็นหยังข้อยมานำหมู่เจ้าคันหมู่เจ้ามาแต่ซุมเจ้ายังว่าอยาก
โอ้รถคัน
แม่นความ
แสดงว่าเธอก็อยากไปเนาะ
ไปหาออกกำลังกาย
ฮะ
ไปแคมคลองเหรอ
เนาะ
มันสิมีหยังในแคมป์คอง
อ้าวมาอีกแล้วค่ะมาหมด
เมื่อยเลาะ
นี่นี่ลงบอลซ้ำอย่างนี้เดียวแล้วมันสิอยู่พังขวามือนี่มันมีหานเฟอร์นิเจอร์
ที่สองคนเท่านั้น
ไม่ประสบความสำเร็จเลย
เลยจะคง
เพราะว่าคันว่าสิหาข้อมูลโดยที่บ่ต้องเข้ามานี่ มันบ่มีไผรู้เนาะ หาข้อมูลอยู่ Facebook ก็บ่ได้ต้องได้เข้ามาเอง แต่ว่ามันก็บ่เห็นก็กลับคืนเมือเบิ่งอยู่เวียงต่อ
โอ้โห
แต่กี้อาจารย์อยู่โรงเรียนบ้านพวกขอเพิ่นเคยซื้อเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือสิแม่นเพิ่นเซาขายแล้วก็สิแม่นเรื่องโควิดเนี่ยก็บ่มีไผซื้อเนาะดอก
อืม
อิหยังก็เปลี่ยนไป เบิ่งหม้องนี้ร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่นี่แล้วก็กลับ
เวลาก็เปิด
คอยค่ำยามแลงขณะนี้เวลาจักโมงแล้ว
หาโมง
ห้าโมงแล้วสิมืดก่อนเด้อมันมีร้านเฟอร์นิเจอร์
ชีวิตเกิดมา มีค่าเหมือนกันทุกคน ฐานะมั่ง
นี่นี่นี่หยุดหยุดเบิ่งดูหน่อยนี่สอดส่อง
บ่มี
ไม่
บ่มี
บ่มีเนาะ
มีแต่โซฟา
แต่ต้นทุนมาบ่เท่ากัน
บ่มีแล้วก็กลับเนาะพี่น้องบ่มีเฮ็ดจั่งใดมันบ่มี
กลับบาท
จอดรถนี่ก็
ทำสิมืดอยู่ในนี้เนาะ
บ่ได้เลย
เออจักนิดหน่อยนี่ฟัง
เดินทางกลับแล้วพี่น้อง
เขาจะเอารถคือว่าไล่หลอกเลยเด้อ
<laughs> รถคันเก่านี่ ขณะนี้เวลาแปดโมงยัง
เดน้ำดีม
เฮาก็ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
แม่นี่มันไป
ภารกิจมื้อนี้บ่สำเร็จเนาะเราบ่ได้
แก่
เครื่องเล่นเด็กน้อยมาซ้ำฮอดแล้วเขานอนหมดแล้วบ่จัก
โอ้โหตัวโตป่านนี้
สรุปก็คือเราไปหมดมื้อบ่ได้เครื่องบ่แม่นหมดมื้อเนาะครูสมังเลิกสิบเอ็ดโมงแล้วก็เดินทางกินข้าวไปแวะกินข้าวแล้วก็ออกเดินทางจนค่ำแล้วเนาะพี่น้องเลาะหาบ่อนขายเครื่องเล่นเด็กน้อยหรือว่าอุปกรณ์เด็กเล่นแต่ว่าบ่มีเนาะพี่น้องหาไสก็บ่มีแม่ก็สั่งเกลือสั่งสั่งผ้าสโลงเนาะให้แม่ซื้อมาให้เลยแหน่แล้วทิพย์ก็ว่าสิซื้ออ่าอุปกรณ์การเรียนนำแหน่แต่ว่าบ่ทันเนาะพี่น้องเพราะว่าเราไปเลาะหาเครื่องเล่นเด็กน้อยบ่มีเนาะไปเลาะเบิ่งในแคมป์ของหลายหลายแต่บ่รู้ว่าเพิ่นสั่งมาแต่ไสเนาะก็สรุปก็คือสิได้หาเบิ่งอยู่ Facebook เนาะพี่น้องว่ามันมีขายอยู่เวียงบ่ทิพย์คือว่าเคยเห็นอยู่เวียงว่ามันมีขายเนาะทิพย์ก็เลยคิดว่าก็คือสิได้สั่งอยู่เวียงมาแต่ว่าคันสิซื้อเหล็กมาให้น้องชายนี่มันก็ท่าจะยากเติบเนาะพี่น้องน่าจะสั่งเอากับเฮ็ดเองนี่ก็ คือสิบ่หลุดลืดกันปานใดเนาะ <laughs> ก็คือสิยากแต่ว่าทีมงานทิพย์นี่ก็คือสิบ่มีไผเฮ็ดได้น้องชายก็เฮ็ดเรือนเนาะน้องเขยก็ตีเพดานอันนั้นบ่ว่างทั้งคู่เนาะก็เบิ่งในตอนต่อไปเนาะพี่น้องว่าเราสิได้โรงได้เครื่องเล่นโรงเรียน ได้เครื่องเล่นให้โรงเรียนบ้านดงคันจ้องจากไสมาเนาะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้แหลมาเด้อเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยแน่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดี